มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่มัสยิดชุมชนบ้านหนองบัวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะเราจะมาดูศักยภาพของชุมชนค่ะที่ U ทู ที นะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมนูตรงหน้าสองเมนูนี้ค่ะข้าวหมกไก่และน้ำพริกนะคะโดยเลือกเอาวัฒนธรรมทางอาหารมุสลิมนะคะมาเป็นตัวชูโรงค่ะภาพบรรยากาศแล้วก็กิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พูดถึงเมนูข้าวหมกไก่ค่ะใครๆก็รู้จักแต่ว่าข้าวหมกไก่ที่นี่อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเมนูนี้สำคัญแล้วก็สร้างให้เกิดความเป็นชุมชนมุสลิมนะคะแล้วก็อยู่ที่นี่แล้วทานเมนูนี้จะอร่อยขนาดไหนไปทักทายกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อวารุณีมัตรอค่ะ เป็นเป็นเลขากลุ่มของวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนที่นี่นะคะซึ่งหลังจากที่เราได้มาลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนด้วยแล้วก็พี่ๆในชุมชนนะคะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าทางมหาวิทยาลัย
บ้านหนองบัวใช่ค่ะ ค่ะ
U ทู ที แล้วก็ทีมงานค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างค่ะ
คือจริงๆจากที่ทีมงานเนาะของอาจารย์เนี่ยเข้ามาตอนแรกจากเป็นข้าวหมกไก่
ค่ะ
ก็คือข้าวหมกไก่ที่ขายตามร้านทั่วไปธรรมดาแต่ทีนี้พอทีมนี้เข้ามาปุ๊บจากข้าวหมกไก่ก็กลายเป็นน้ำ
ค่ะ ก็คือเอาน้ำข้าวหมกไก่มาพัฒนาขึ้น
ใช่ค่ะมาพัฒนาขึ้นใช่ค่ะจาก
ค่ะ เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็คือ เริ่มรู้จักว่าหมายถึงว่าเราได้ความรู้ด้วยอันดับหนึ่งก็คือว่าจะต้องทำยังไงจากข้าวหมกให้เป็นการที่ว่าเป็นน้ำข้าวหมก อ่าและสองก็คือเราได้
อืม
เหมือนแพ็กเกจ ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ทำยังไงให้แบบดึงดูดแล้วก็
ค่ะ
น่าน่าสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนสามก็คือเราได้ในเรื่องของอ่าการถ่ายภาพ
ค่ะ
อ่าที่ที่อาจารย์มาให้ความรู้เนาะ
ค่ะ
ถ่ายยังไงให้ออกมาแล้วได้สีสันที่สวยแล้วเหมือนว่าลูกค้าสนใจที่อยากจะสั่งซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าถ่ายรูปเป็นขึ้นแล้วก็ทำให้ความน่าสนใจของเมนู
ใช่ค่ะ ของเมนูนี้
ภาพออกมาสามารถที่จะขายได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
มองมองถึงเรื่องของความสำเร็จรูปที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะว่ามันสามารถไปต่อได้ไหมแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาให้ชุมชนหรือเข้าสู่วิสาหกิจได้หรือเปล่าคะ
เอ่อถ้าหนูมองนะอันเนี้ยก็คือว่า เลยเราเคยได้ทดลองแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณภาพของการทำอันเนี้ยคือสามารถรับประทานได้ดีมากเลย
ค่ะ
คือเหมือนเหมือนจากการซื้อเป็นข้าวหมกไก่ของธรรมดา
อือหือ
อ่าก็คือเราก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะไปต่อได้หมายถึงว่าเราเคยเห็น คนเพจที่เขาสั่งในเรื่องของน้ำข้าวหมกแล้วก็หาทานยาก
ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าอยากได้ตัวนี้
อืม
อ่าก็เลยแบบเอ๊ะจะมีวิธีแบบไหนอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราน่าจะใช้ตัวเนี้ยเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะได้แบบเป็นที่รู้จักของ คนอื่นๆที่เขาแบบอยากทานและทำไงที่ไม่ต้องซื้อมาเป็นกล่องบางทีแช่ไว้มันก็ทานไม่ได้อะไรเงี้ยอยากใช่อายุได้นานขึ้น
ก็คือมีอายุ ได้นานขึ้น ค่ะแล้วก็การดึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอาหารเมนูข้าวหมกไก่นี้มาสำเร็จรูปนะคะแล้วก็มองเห็นถึงการต่อยอดได้ด้วยก็จะเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาของชุมชนที่วิสาหกิจชุมชนค่ะสามารถรับท่อนี้ไปต่อและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องในชุมชนขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โครงการ ยู ทู ที ค่ะได้เปิดโอกาสให้กับนักศึกษานะคะได้มามีส่วนร่วมในการนำองค์ความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดค่ะมาช่วยชุมชนตามองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญเดี๋ยวเราไปทักทายกันก่อนค่ะว่าเมนูข้าวหมกไก่นะคะสามารถที่จะมาบูรณาการแล้วก็พัฒนาชุมชนได้อย่างไรโดยนักศึกษาทักทายกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
หนูหนูชื่อนางสาวสายใจกิติคุ้มเวชค่ะ เป็นตัวแทนนักศึกษาของ U ทู ที for BCG ค่ะ
ค่ะเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าหลังจากที่ได้เข้าสู่กระบวนการและแล้วกิจกรรมต่างๆรวมถึงการนำองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนกันมาช่วยชุมชนอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ได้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 ไปลงพื้นที่ในภายในชุมชนค่ะ แล้วก็ได้ไปชิมน้ำข้าวหมกไก่ แล้วก็รู้สึกว่ามันคนมุสลิมเขาทำข้าวหมกไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
เหมือนเป็นอาหารเมนูประจำของเขา
ใช่เป็นเป็นอาหารเมนูประจำของเขาค่ะ แล้วเขาก็มีแบบสูตรมีส่วนผสมอะไร พอสมควรนะคะ แล้วก็เลยแบบคิดค้นผลิตภัณฑ์น้ำข้าวหมกไก่ขึ้นมาค่ะ เพื่อแบบสะดวกในการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างที่เราเป็นบัณฑิตจบใหม่แล้วเราก็ได้มามีส่วนช่วยคนในชุมชนแล้วก็มาเรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนในโครงการนี้ค่ะ
ก็รู้รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของโครงการ ยู ทู ที อะค่ะ ที่ได้แบบช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของของชุมชนนะคะให้ดียิ่งขึ้นค่ะให้แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ
นอกจากรายได้ที่ชุมชนได้รับแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือศักยภาพของนักศึกษาที่มีต่อการพัฒนาชุมชนร่วมกันกับ ยู ทู ที และราชมงคลตะวันออกขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะที่ได้มีส่วนในการนำเอาองค์ความรู้หรือว่าศักยภาพชุมชนค่ะมาแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาแล้วก็รวมถึงคนในชุมชนเองด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักอีกหนึ่งท่านค่ะที่ทำให้ข้าวหมกไก่ที่ชุมชนแห่งนี้นะคะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเป็นเมนูเด็ดได้ค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นางสาวปัทมาเกตเพชร เป็นประชาชนทั่วไปค่ะ
ในหมวดของประชาชนทั่วไปทำไมถึงสมัครเข้าโครงการนี้ต้องถามก่อน
คือว่าในตัวแทนเอ่อของอิสลามอะค่ะ พอดีว่าเอ่อมองเห็นแบบว่าเออข้าวหมกไก่น่าจะต่อยอดไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทั้งคนพุทธ
อือฮึ
แล้วก็อิสลามทานได้ค่ะ
เราเรามองเห็นถึงความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ที่เมนูหรือว่าตัวของน้ำข้าวหมกไก่สำเร็จรูปจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปอย่างไรบ้างหลังจากที่ ยู ทู ที แล้วก็ทางชุมชนได้มามีส่วนร่วมด้วยกัน
ค่ะ จากจากข้าวหมกไก่ที่อยู่ในร้านธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถต่อยอดคือว่า ยู ทู ที สามารถ นำมาแยกน้ำแยกให้เป็นสัดเป็นส่วนสามารถไปประกอบใช่ค่ะนำไปประกอบได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกต่อการใช้ ส่วนตัวแล้วเคยทำหรือว่าเคยชิมหรือว่ามีองค์ความรู้เรื่องของเมนูนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ส่วนตัวแล้วเคยทานบ่อยอะค่ะอยากให้
นำไปพัฒนาได้ด้วย
นำไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นอกเหนือจากตัวของความสำเร็จในการที่ทำให้น้ำข้าวหมกไก่ที่ชุมชนแห่งนี้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้รู้สึกอย่างไรบ้างอยากให้พูดหน่อยว่าได้อะไรจากโครงการนี้บ้างค่ะ
คือเราได้แบบประโยชน์เราได้ความรู้ก็คือว่าเอ่อข้าวหมกไก่ธรรมดาที่อยู่ในร้านอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถแบบว่าเออเอาออกไปขายออนไลน์ได้
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความรู้สึกนะคะที่ ยู ทู ที ค่ะเข้ามามีส่วนทำให้ชุมชนแห่งนี้ได้รับการพัฒนากับสองเมนูนี้นะคะข้าวหมกไก่แล้วก็น้ำพริกค่ะขอบคุณค่ะ นิ่งก่อนนะคะ ที่ชุมชนแห่งนี้นะคะได้มีคณาจารย์ค่ะแล้วก็ทีมงาน ยู ทู ที เข้ามามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็นำองค์ความรู้ บี ซี จี มาใช้นะคะเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์ที่นำทีมกันมาแล้วก็มาช่วยชุมชนที่นี่ค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์ปุ้ยนะคะ
แนะนำตัวค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กาญจนาพลาผลนะคะจากคณะเทคโนโลยีสังคมค่ะก็ดีใจนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะช่วยพัฒนาชุมชนตามภารกิจของมหาลัยที่เป็นมหาลัยสู่ตำบลนะคะก็ชุมชนวังกระแจะนะคะที่ เราได้รับมอบหมายในการพัฒนากิจกรรมนะคะก็คือตัวข้าวหมกไก่นะคะที่เป็นผลิตภัณฑ์ ของมุสลิมของวิสาหกิจชุมชนนะคะที่มีความเข้มแข็งนะคะก็ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะก็เป็น วัฒนธรรมทางอาหารนะคะแล้วก็เป็นสินค้าแล้วก็ทุกชุมชนศาสนาวัฒนธรรมสามารถทานได้นะคะแล้วก็เรามีการพัฒนาในเรื่องของการตลาด นะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะเรื่องของตัวให้ชุมชนเนี่ย ยั่งยืนเข้มแข็งนะคะเราก็ต่อยอดจากการที่เป็น อาหารจานเดียวเป็นสามารถให้กับบุคคล ทุกคนสามารถไปปรุงแล้วก็ทานได้ด้วยเรื่องของตัว เครื่องปรุงที่ค่อนข้างที่จะ มีเอกลักษณ์เรื่องของตัวเครื่องเทศในเรื่องของตัวข้าวหมกไก่นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ
อือหือ
รับประทานปรุงได้ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ชุมชนก็เป็นมุสลิมนะคะเครื่องเทศ เรื่องของตัวอุปกรณ์สมุนไพรก็มีการทำอย่างถูกกรรมวิธีนะคะตามสูตรนะคะก็มีรสชาติที่อร่อยนะคะแล้วก็ หาทานได้ง่ายค่ะ
ซึ่งสิ่งที่มองเห็นจุดเด่นที่สุดในศักยภาพชุมชนที่นี่จนกลายมาเป็นข้าวหมกไก่และน้ำข้าวหมกไก่สำเร็จรูปที่นี่คืออะไรคะ
เอ่อเรื่องของตัว วิสาหกิจชุมชนที่มีความเข้มแข็งการรวมกลุ่มนะคะเรื่องของตัวความเสียสละการร่วมกลุ่มประชุมนะคะแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาที่จะเรียนรู้รับองค์ความรู้จากทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคราชการเรื่องของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเข้ามาตัวพัฒนาตัววิสาหกิจแล้วก็ มี ทัศนวิสัยที่ชุมชนหรือองค์กรเนี่ยที่จะพัฒนาต่อยอดได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวแทนนะคะที่มองเห็นศักยภาพชุมชน และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรียกวัฒนธรรมอาหารมุสลิมค่ะมาเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญในการขับเคลื่อน ยู ทู ที ในปีนี้ขอบคุณค่ะ และภาพบรรยากาศทั้งหมดที่ทุกท่านได้รับชมไปนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะในการนำเอา ยู ทู ที นะคะเข้ามาพัฒนาศักยภาพชุมชนด้วยการมีส่วนร่วมค่ะของคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบัณฑิตจบใหม่ค่ะรวมถึงภาคประชาชนที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีเมนูและก็วัฒนธรรมมุสลิมที่เป็นที่รู้จักของจังหวัดตราดค่ะ